สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม จะให้เพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโพง5เส้นลูกโซ่นะครับโพง5เส้นเนี่ยด้วยคำจำกัดความของเขาก็คือใช้ได้5หลอดนะครับเห็นไหมครับ ด้ายของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนโพง4เส้น 3เส้นนั่นแหละครับจะมี ด้ายยืนนะครับก็คือตะขอ2เส้นนะครับตะขอผมจะใส่ด้ายฟูนะครับก็จะเป็นด้ายเข็ม1เส้นนะครับ แล้วก็จะมีด้ายลูกโซ่ที่อยู่ข้างล่างเป็นตะขอลูกโซ่1เส้นแล้วก็จะมีด้ายเข็มลูกโซ่1เส้นนะครับทำไมเขาถึงเป็น5เส้นนะครับ5เส้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ออกมานะครับเขาจะแบ่งออกมานะครับไอ้ตรงที่ถักๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายดู ตรงที่ถักๆตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นล็อกตะเข็บปกติส่วนเส้นนี้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นการถักลูกโซ่นะครับซึ่งออกมางานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เส้นนี้ก็คือล็อกตะเข็บ3เส้นส่วนเส้นนี้จะเป็นเส้นข้างบนจะเป็นเส้นตรงนะครับส่วนถ้าเป็นข้างล่างมันจะถักกันเป็นลูกโซ่นะครับ ถ้าเราพลิกข้างล่างขึ้นมานะครับ มันจะถักกันเป็นลูกโซ่นะครับงาน ของโพง5เส้นลูกโซ่เนี่ยนะครับส่วนมากเขาจะเอาไปใช้งานพวกล็อกตะเข็บพวก งานผ้าม่านนะครับงานกางเกงยีนนะครับซึ่งกางเกงยีนเนี่ยเวลาเขาเข้าตรงข้างขาเนี่ยปกติเขาจะเข้าใช้จากเข้าถ้ำแต่ว่าบางทีเราปะแก้งานก็จะใช้5เส้นเพราะว่า มันล้อลูกโซ่ออกได้แล้วก็ขยับไซส์ได้นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็งานเสื้อ นักเรียนหรือชุดนักเรียนที่ต้องการการขยับไซส์ นะครับมันเขาจะมีนะครับ ตัว3เส้นล็อกตะเข็บแล้วก็3เส้นล็อกตะเข็บก็คือการลุยให้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็นลูกโซ่เหมือนกับ งานเย็บให้มันแน่นขึ้นนะครับปกติแล้วถ้าเผื่อบางที่เขาจะใช้3เส้นล็อกตะเข็บแล้วก็เส้นนี้นะครับก็จะไปใช้จากเย็บแต่ว่าข้างล่างมันก็จะเป็นเส้นตรงมันจะไม่เป็นลูกโซ่เหมือนกับอย่างนี้อันนี้จะถักกันเป็นลูกโซ่นะครับ ซึ่งนะครับฝีเข็มของ5เส้น ถ้าเผื่อเราเอาเข็มของลูกโซ่หรืองานลูกโซ่ออกเนี่ยมันก็จะได้งานของ3เส้นล็อกตะเข็บ จักก็เลยใช้ได้ทั้ง2แบบก็คือทั้ง ใช้ลูกโซ่ด้วยก็ได้แล้วก็ใช้โพง3เส้นอย่างเดียวก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นไม้บินแท้ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ เพื่อนๆทุกคนอาจจะสับสนว่าโพง5เส้นมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับหน้าที่ของเขาก็ ง่ายๆคร่าวๆก็คือใช้โพงล็อกตะเข็บ แต่อีกเส้นหนึ่งจะล็อกลูกโซ่ให้เพื่อที่จะให้งานเขาแน่นเวลาเราปลีกงานออก2ชิ้นนะครับ ตรงนี้มันจะแน่นเพราะว่ามันล็อกลูกโซ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้งานตรงข้างๆตะเข็บเนี่ยนะครับ เราก็ลอกลูกโซ่ออกแล้วก็เย็บใหม่ได้นะครับเพราะลูกโซ่มันเลาะได้เลาะง่ายนะครับประมาณนั้นคำจำกัดความของเขาส่วนมากลูกค้าบางคนซื้อไปเขาจะไม่ใช้งานลูกโซ่เขาจะใช้งาน3เส้นเพราะริม ฝีเข็มของ ฝีเข็มของ3เส้น ที่เป็น5เส้นลูกโซ่เรามาใช้งาน3เส้นเนี่ยเขาจะเรียงนะครับเรียงแบบเป็นเส้นตรงส่วนพลิกข้างหลังก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เขาจะถักกันออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนสี่เส้นที่เราถอดเข็มออกเข็มหนึ่งตอนนั้นก็จะเป็นสามเส้นได้เหมือนกันแต่ว่าการเรียงฝีเข็มจะไม่เหมือนกันกับ5เส้นลูกโซ่มาใช้งาน3เส้นนะครับ ฝีเข็มก็จะต่างกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมเย็บให้ดู มาครับ เปิดสวิตช์จักรนะครับจากนี้เป็นมอเตอร์คลัตช์นะครับ เปลี่ยนลูกปืนแล้วเสียงก็ประมาณนี้เงียบนะครับเหมือนกับได้มอเตอร์ใหม่นะครับ ก็มาเย็บกันดูเลยนะครับ การถักของเขานะครับ อันนี้คือข้างบนนะครับตัวนี้จะเก็บริม3เส้นแล้วก็จะมีเส้นเย็บอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการล็อกตะเข็บนะครับแล้วก็ข้างล่างถ้าเราพลิกเนี่ยนะครับก็จะเป็นลูกโซ่นะครับ เวลาเขาล็อกตะเข็บตรงนี้มันก็จะ แน่นนะครับเวลาเราปีตะเข็บออกมา บางงานก็เลยใช้เป็น5เส้นนะครับ เวลา เขาถักกันออกมาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เขาจะแบ่งแต่อันนี้เป็นล็อกกันลุยส่วนอันนี้จะเป็นลูกโซ่จะแบ่งเส้นกัน นะครับ จากโพรง5เส้นที่ดีต้องมีการถักลูกโซ่ออกมาแบบนี้นะครับเวลาเราเข้างานใหม่เนี่ยนะครับ เราจะได้เข้าแล้วมันก็จะถีบงานออกไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเคล็ดลับของงานซื้อการซื้อจากมือสองเนี่ยนะครับเราต้องดู แบรนด์ของจักรด้วยนะครับเพราะว่า แบรนด์ของจักรบางตัวเนี่ยนะครับของญี่ปุ่นแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่า วัสดุของเขามาดีนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องของช่างด้วยนะครับเป็น ช่างแตกจักรพงษ์ช่างมาอธิบายเพราะว่ามือใหม่บางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรื่องว่า5เส้นใช้งานยังไงนะครับ เขาจะซื้อจักรเนี่ยเขาเผื่อใจระหว่าง5เส้นกับ4เส้น5เส้นใช้งานอีกแบบหนึ่ง4เส้นใช้งานอีกแบบหนึ่งเราต้องเลือกจักรไปใช้งานให้มันตรงกับหน้าที่แล้วก็ตรงตามใจที่เราต้องการนะครับ ส่วน5เส้นเนี่ยก็ใช้งาน ได้3เส้นได้นะครับซึ่งมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้วันนี้พอแค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ